เมื่อคุณคิดที่จะซื้อหมา เขาสิมาพร้อมสวัสดิการคนละครึ่ง มึงอย่าหวังว่าจะได้นั่งกินแซ่บๆ อยู่ผู้เดียวอีกต่อไปนะอีแม่ เขาจะมานั่งแหงนแท้แร้รอหารคนละครึ่งอยู่นี่แล้ว อยากนำแม่เมิดสุแนวอีผู้ฮ้ายใหญ่นี่พู้นน่ะ จักว่าหมอบ จักว่าขอ รอให้เฮาสงสาร เดี๋ยวเบิ่งท้องว่าแม่นแม่มาน มึงกินหยังมาแน่ล่ะมื้อนี้ กินหลายๆ ล่ะมีแต่ขี้ไว้ให้แม่เมี้ยนอ้อมเฮือนอ้อมซานอยู่อีเนา แม่ก็เว้าก็จ่มไปซื่อๆ ดอกหวา ภาระนี่ซะมามีความสุขแท้ละสู เฮ็ดเวียกอยู่ก็มีผู้คุมผู้เฝ้า พอได้เว้าพอได้ป้อยนำกันไปแต่ละมื้อนี่ล่ะ เล่นแต่นำหมาจนว่ารู้ภาษากันหมดแล้ว เลี้ยงไว้พอได้อุ่นใจ บ่มีไผกล้าเข้ามาล่วงเฮือนซาน ย้อนหน้าหญิงเป็นตาย้าน แต่มันติงต่องคือหยังนี่เด้สู เบิ่งติล่ะ อาหารหมากินต้มเนื้อเป็นตาแซ่บว่าซั่น บัดแม่มันกินปลากระป๋อง ว่าแต่ลูกสาวอิ่มท้อง บัดเจ้าของก็ซ่างหัวมันเถาะหวา นี่แหละเขาว่าทาสหมาสูเอ้ย